ตัวจริงเรื่องนำเสนอโดยแมนซิตี้แฟนไทยแลนด์เมอร์สัน คาร่า ฟันธง เรือคว้าแชมป์อีกสมัยแน่นอน เจมส์ คาร์ราเกอร์และพอล เมอร์สันสองกูรูฟุตบอลชื่อดังเชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ซีซั่นที่ผ่านมาเป็นการขับเคี่ยวแย่งแชมป์ระหว่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยฝ่ายแรกนำมาโดยตลอดแต่ไปพลาดช่วงท้ายทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแซงหน้าคว้าแชมป์ไปครอง เมอร์สันกล่าวว่ามองข้ามแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไปไม่ได้กับการที่อิลคาย กุนโดกันและไคล์ วอลเกอร์กำลังจะย้ายออกไปมันอาจกลายเป็นงานที่ยากสำหรับพวกเขาในซีซั่นนี้ อาร์เซนอลอาจเป็นผู้ท้าชิงของพวกเขาแต่มานั่งสำรองของซิตี้นั้นแข็งแกร่งมาก ส่วนดีแคนไรท์ก็ปรับตัวเข้ากับแนวทางการเล่นของอาร์เตต้าพวกเขาจ่ายบอลเร็วกว่าที่คุ้นเคยที่เวสต์แฮมและทีมชาติอังกฤษมากอาร์เซนอลอาจจะพอสูสีแต่ผมมองไม่เห็นว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะเข้ามาท้าชิงได้ด้วย อีกหลายอย่างขึ้นอยู่กับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคว้าตัวแฮร์รี่เคนได้หรือไม่หากพวกเขาทำได้ก็คงเป็นผู้ท้าชิงเบอร์หลักหากไม่ได้ก็คงต้องลุ้นได้แค่จบตำแหน่งท็อป 4ผมไม่คิดว่าเชลซีจะติดท็อป 4พวกเขามีงานหลายอย่างที่ต้องทำในตอนนี้ พวกเขามีขุมกำลังใหญ่แต่ไม่มีกองกลางแล้วยังขาดมาเตโอ โควาซิชกับเมสันเมาท์ไปอีกด้วย ขุมกำลังของเชลซีมันดูช่างไม่สมดุลสุดๆณตอนนี้สิ่งเดียวที่จะหยุดยั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้จากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคือความไม่ประมาทของพวกเขาเอง พวกเขามีขุมกำลังที่ดีที่สุดและน่าจะสามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้ คาร์ราเกอร์กล่าวว่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะติดท็อป 4 พวกเขาเซ็นสัญญาอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เข้ามาตั้งแต่ต้นซัมเมอร์ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาแย่หนักแต่ก็ยังมีลุ้นจบท็อป 4 กับเกมอีก 2-3 นัดที่เหลือซึ่งสิ่งนี้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะหากพิจารณาถึงผลงานที่เลวร้ายช่วงกลางฤดูกาล ก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาว่าจะกลับไปอยู่ในระดับที่คุ้นเคยได้หรือไม่ มันยากมากๆที่จะมีซีซั่นเหมือนที่เพิ่งจบไปจากนั้นบวกคะแนนลงไปอีก 25 หรือ 30 แต้มเพื่อไต่ไปยืนในตำแหน่งที่เคยอยู่ ผมไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะทำการก้าวกระโดดแบบนั้นได้แต่ผมคิดจริงๆว่าพวกเขาอาจเป็นทีมชั้นนำที่ไล่ล่าตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ผมคิดจริงๆว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพัฒนาขึ้นแต่ผมก็คิดอีกว่าเยอร์เกน คล็อปคงจะมีพลังงานและความมุ่งมั่นในการแก้ไขสิ่งต่างๆหลังผ่านฤดูกาลที่ย่ำแย่ ผมมีความรู้สึกว่าเขานี่แทบจะอยากให้ฤดูกาลเริ่มต้นแข่งขันตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเลยด้วยซ้ำและนี่ก็เป็นการฟันธงของสองกูรูว่ายังไงซีซั่นใหม่แชมป์ก็ยังเป็นของเรือแน่นอน สะเทือนพรีเมียร์ลีก เป๊ปเตือนลีกซาอุทุ่มเงินแบบนี้อาจจะสะเทือนพรีเมียร์ลีก เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายอมรับว่าการที่ซาอุดิอาระเบียทุ่มเงินก้อนโตไปกับฟุตบอลอาจทำให้พรีเมียร์ลีกสะเทือนไปด้วย แมนเชสเตอร์ซิตี้ปล่อยให้ริยาดมาเรสย้ายไปอยู่กับอัลอาลีแล้วและอีกหลายสโมสรในซาอุก็เซ็นสัญญานักเตะชั้นนำไปหลายคนเช่นคาริมเบนเซม่าเอ็นโกโรกองเต้รูเบนเนเวสคาลิดูคูริบาลีโรเบโตฟิมิโนและจอร์แดนแฮนเดอร์สัน กุนซือเจ้ากาลันตันมองว่าตอนนี้ความเป็นจริงคือพรีเมียร์ลีกจะต้องพบกับการแข่งขันในเรื่องการลงทุนกับทางซาอุดิอาระเบียมันไม่ใช่แค่การขู่แต่มันคือความเป็นจริงพวกเขาอยากสร้างลีกที่แข็งแกร่งและจนถึงตอนนี้พวกเขาคือลีกที่ทำแบบนั้นได้โดยกวาร์ดิโอล่ากล่าวไว้ พรีเมียร์ลีกใช้เงินเยอะกว่าลีกอื่นเพราะองค์กรของพรีเมียร์ลีกดีกว่ารวมถึงเงินจากการถ่ายทอดสดและสปอนเซอร์ก็สูงกว่าลีกอื่น หลายสโมสรเลยใช้เงินได้ตามที่พวกเขามีแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าลีกซาอุจะทำแบบนั้นไปได้นานขนาดไหนแต่ผมรู้สึกว่าพวกเขาจะไม่หายไปไหนผมขอพูดว่านักเตะอยากได้ประสบการณ์ในการเล่นลีกนั้นและพวกเขาก็คว้านักเตะไปได้ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้มีเพียงแค่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปเพียงคนเดียวไม่มีใครคิดหรอกว่านักเตะยอดเยี่ยมอีกหลายๆคนจะย้ายไปเล่นในซาอุผมคิดว่าจะมีมากยิ่งขึ้นในอนาคตอันใกล้ เพราะอย่างนั้นทุกสโมสรถึงต้องตระหนักถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วริยาดได้รับข้อเสนออันไม่น่าเชื่อเขายังบอกว่าไม่ได้อยากปล่อยให้มาเรสย้ายออกจากทีมไปเลยและไม่ใช่เรื่องง่ายในการหานักเตะมาทดแทน เราคิดไว้ว่าเขาจะอยู่ต่อแน่นอนผม enjoy กับการเป็นกุนซือให้เขาผมมีความสัมพันธ์ที่พิเศษกับเขาความสัมพันธ์ของเราน่ะคือการให้ความเคารพกันเป็นอย่างยิ่ง ตลอดเส้นทางอาชีพผมน่ะเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่รู้สึก enjoy ที่สุดเขาลงเล่นวันนี้ต่อด้วยพรุ่งนี้ได้มีทักษะและเทคนิคที่สุดยอดสตาฟก็รักเขาเป็นคนสำคัญในเวลาความสำเร็จที่เรามีตลอด5ปีหลังมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทดแทนนักเตะแบบนี้เขาไม่ได้รู้สึกกดดันเขาเป็นคนที่ต้องได้ลงสนามทุกวันถึงมีความสุขผมเข้าใจอย่างดีเลยล่ะว่าทำไมเขาถึงต้องย้าย ผมรู้ว่าเป็นเรื่องยากขนาดไหนที่ไม่ได้ลงเล่น FA Cup และแชมเปี้ยนลีกในนัดชิงชนะเลิศ เรียกว่างานนี้ป๋าก็ออกมาพูดเองเลยว่าถ้าหากลีกซาอุทำแบบนี้ต่อไปมันอาจจะสะเทือนถึงวงการพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้นะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน